ท้ายรถเนี่ยจะเยอะสุดแต่ว่ามีอยู่ประมาณ 6-7 ร่างเนี่ยที่สภาพน่าตกใจน่าหดหู่ก็คือน้องเนี่ยเข้าไปหนีเหมือนหนีตายเข้าไปอยู่ใต้เบาะ คือเหมือนหนีเข้าไปอยู่ใต้เบาะรถ ต้องเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้ครีมตัดไปตัดเอาโครงของเบาะออกเพื่อจะเอาร่างออกมีอยู่ประมาณ 5-6 รายนะครับที่หนีเข้าไปอยู่ใต้เบาะรถ แล้วก็ตรงประตูท้ายรถเนี่ยจะเยอะที่สุด
ส่วนใหญ่ร่างของน้องๆนี้อยู่ตรงไหนกันนะ
จะมีตั้งแต่กลางรถนะครับกลางรถก็คือกลางรถเนี่ยพบบริเวณใต้เบาะ แล้วก็เจอเยอะที่สุดก็คือประตูหนีไฟด้านหลังท้ายรถเลยครับจะเจอกองอยู่ตรงนั้นมากกว่า10ศพมากกว่า10ร่างครับ ร่างทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถดูด้วยกายภาพตอนนี้ได้เลยสักรายเดียวจะต้องพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลทั้งหมดเลยต้องตรวจ DNA ทั้งหมดเลยครับ น้องๆอาสาทีมแรกๆที่เข้ามาช่วยเนี่ยบอกว่าไฟลุกแรงมากแล้วก็วินาทีนั้นเนี่ยได้ยินเสียงร้องอยู่ในรถอยู่เลยซึ่งสะเทือนใจมากเลยนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือผมอยากฝากไปถึงเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานให้หาหลักฐาน